สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่เป็นบรรยากาศสดๆแล้วกันเมื่อสักครู่นี้คุณทรงชัยเปิดหัวไป
ขอให้โชคดีทุกๆคน เอาแล้ววันนี้จะมีใครโชคร้ายไหม น่าจะขอให้โชคดีทุกคนรวมทั้งท่านผู้ชมที่ติดตามชมมวยอยู่ในขณะนี้ด้วย
<laughs> ท่านที่ชมอยู่หน้าจอทีวีขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วันทรงชัย 11 ประจำเสาร์ที่ 16 มิถุนายน 2550 นะครับวันนี้ผมบัญชาอ่อนวิมลคุณชาญชัยเพชรวิหารคุณกิติพงศ์กุยรัตน์เดินทางกลับมาแล้วจากมองโกเลีย
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างฮะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็หนาวดีครับที่นั่น
<laughs> นี่คุณเจี๊ยบไปนี่นักมวยไทยเราแพ้อื้อเลยนะ
โอ้
คุณชาญชัย
ควบคุมยังไงอะไปทำข่าวแล้วไปคุมนักมวย
ไปคุมนักมวยครับ
ได้เหรียญทองแดงมาเหรียญเดียว
ครับก็โชคไม่ค่อยดี
เอานี่ดูมวยคู่แรกดีกว่ามวยคู่แรกประวัติการชกต่างๆคุณเจียวครับ
ครับมวยคู่แรกในวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างฝ่ายแดงเทพนิมิตร ศิษย์มนชัยนะครับพบกับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนั่นก็คือวันชนะศิษย์นิวัฒน์เทพนิมิตนี่ชื่อจริงว่านายอดุลขำไขครับเป็นนักชกจาก บ้านหนองปลาดุกอำเภอบ้านพึ่งจังหวัดนครพนมนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้มาทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ ค่ายชศรีประเสริฐหรือว่าค่ายศิษย์มนชัยครับที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี ก็เกิด เรียกว่าเป็นมวยที่มีกระดูกการผ่านมวยมา ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับเป็นมวยต่อยหนักเตะหนักอาวุธรุนแรงส่วนทางด้านของวันชนะศิษย์นิวัฒน์นั้นชื่อจริงว่านายวันชนะวิไลพุทธนะครับเป็นนักชกจากอำเภอจุมจัง ตำบลจุมจังอำเภอกุจินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับปัจจุบันนี้มาทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายศิษย์นิวัฒน์ของเสี่ยก๊กนะครับเสี่ยก๊กบางบอน นะครับที่กรุงเทพนี่เองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นมวยที่จังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงใช้ได้เข่าในเหนียวแน่นคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ กรรมการผู้ห้ามบนเวทีเป็นหน้าที่ของกรรมการสำเริงจิตประภัย
ครับ
กรรมการให้คะแนนมีกรรมการสัญญารัตนภัยวงศ์กรรมการณรงค์รวมจิตและกรรมการวีรพงษ์แก้วจันทร์ครับ
ครับพอดีเมื่อวานนี้คุณชาญชัยผมไปจังหวัดร้อยเอ็ดมา กับศึก M150 วันทรงชัยพิชิตโลก
โอ้แล้วแจ้งหน่อยสิศึกสายเลือดเป็นยังไงที่แฟนมวยอยากรู้
โอ้โหสุดยอดมากเลยคือดูว่ายอดดำรงเนี่ย ทำได้ดีในประมาณสัก 2-3 ยกแค่นั้นเอง
อ๋อต้นจัด
ต้นน่ากลัวแต่พอเบียดกันไปนานๆแล้วชลธารแกร่งกว่าเยอะ
แพ้สภาพ
และในที่สุดชลธารก็ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่
แพ้สภาพ
7 พึ่งหลวงสอสิงห์อยู่ครับ
โอ้โห
โอ้โห2 ยกแค่นั้นเองเรียบร้อย
ดาวรุ่งรุ่นใหม่เลย
โอ้มาแรงมาก แล้วก็มีดาวรุ่งดวงใหม่ฟ้าสั่งต่อพิทักษ์ชัยชกสากลอาชีพครั้งแรกครับชนะคะแนนสาลิกาเล็กอเอกลิน
อ๋อ
แล้วก็วินยูพลดอนยิมชนะคะแนนเจริญทองสอรุ่งธงชัยนี่ชายกับหญิงเจอกัน
มวยชายแพ้หรือชนะ
ผู้ชายแพ้
พุทธ
ผู้ชายแชร์
เสียยี่ห้อหมดเสียยี่ห้อหมด
แล้วก็มีลิลลี่และประชายิมก็ชนะคะแนนตุ๊กตาสรัตนาต้องขอขอบพระคุณพระท่านพินิจจารุสมบัตินะครับประธานอำนวยการจัดการแข่งขันท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนายพินิจพิชยกันท่านประธานจัดการแข่งขันนะครับนายกอบจร้อยเอ็ด คุณรัชนีพลซื่อและท่านที่ปรึกษานายกอบจร้อยเอ็ดนะครับคุณเอกภาพพลซื่อ
แล้วพี่น้องแฟนมวยชาวร้อยเอ็ดให้การต้อนรับทีมงานวันทรงชัย
โอ้โห ไปกันแน่นเลยไปกันเต็ม
เพียบ
โอ้โหแน่นจริง
ต้อนรับอย่างอบอุ่น
ครับผม
นะครับเอาละครับโอกาสหน้าคงพบกันใหม่
แล้วก็วันนี้ก็บอกว่าอยู่หน้าจอแล้วก็ดูวันทรงชัย11กัน
เอาละครับนี่มวยคู่แรกนะครับประวัติการชกต่างๆทางด้านคุณเจี๊ยบก็แจ้งกับท่านผู้ชมได้รับทราบแล้วนะครับหมดยกที่หนึ่ง วันเสาร์
ครับ
รับกันตลอดครับ
ไอ้ตอนที่ผมไม่อยู่นี่ก็แจกกันตลอดใช่ไหม
แจกคุณไม่อยู่คุณก็แจกเหมือนกันผมรับไว้เดี๋ยวมารับกับผม
ครับ
<laughs> ต้องขอบคุณทางด้าน คุณ
ใครฮะ คุณชันชัยกำลังนึกถึงอยู่ <laughs>
ประจำอยู่ที่เจริญแก้วยอดล่า
คุณเจริญ คุณเจริญ
ครับรอง
นี่เป็นแฟน
เลขาธิการพรรครองเลขาธิการพรรค นะครับรองเลขาพรรคชายพรรค
มากันทุกสัปดาห์นะคุณเจริญ
ครับ
ทุกวันเสาร์ทุกวันเสาร์นะครับ
มาอัดฉีดนักมวย
ดูเดือดรับจากคุณเจริญได้เลยนะครับ
แล้วเดี๋ยวนี้นี่คุณชันชัยเวทีมวยกรุงเทพของเราในนักมวยหญิงเริ่มท็อปฮิตแล้วนะ
ดูสิ
นี่เป็นนิมิตใหม่ของวงการมิ่วย
เร มได้รับความสนใจ
ฮะ
สัปดาห์ที่แล้วนี่น้องไม้หน่อยคาเซ็นเตอร์จากสิงห์บุรีก็มาคว้าแชมป์ไป
โอ้โห สุดยอด
กองเชียร์จากสิงห์บุรีมากันเยอะเลยทีเดียวเนี่ยครับ
ฮะ แล้ววันนี้ก็มาอีกด้วยน้องไม้ของฝากจากน้องไม้หน่อยคาเซ็นเตอร์
ก็ ครับผม
ก็ขอบคุณด้วย
ที่น้องไม้นี่เขาเรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดพรหมสาคร อำเภอเมืองสิงห์บุรีนะครับก็จะจัดมวยรายการใหญ่ขึ้นรายการหนึ่งวันที่30มิถุนายนนี้ไป ชมกันได้นะครับเป็นชมรมมวยไทยหญิงภาคกลางจัดที่เวทีมวยชั่วคราวโรงเรียนวัดพรหมสาครคู่เอกของรายการจักรจันทร์ลูกแคลายจะเจอกับเพชรแพรวพราวเล็กน้ำหญิงครับไปติดตามกันครับชาวสิงห์บุรีครับ
ครับเอานั่นมวยดีของสิงห์บุรีนะครับตอนนี้ดูเกมบนเวทีครับยกที่สอง นี่ครับ
เทพนิมิตนี่
ฝีมือจัด
โอ้มวยซ้ายจัดอยู่แล้วครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรง
เขาเรียกว่าซ้ายจัด จ้านหมัดแรงครับฝ่ายแดงนี่เทพนิมิตศิษย์มนชัยลูกศิษย์ของพันตำรวจโทมนชัยศรีประเสริฐนะครับ
ครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินวันชนะลูกศิษย์เฮียโก้ฝีมือจัดขยับแล้วต้องเตะครับรายนี้
ฝ่ายแดงวันนี้มีคุณเอสิทธิ์มนชัยนะนำทีมมาด้วยวันนี้แหมใส่เสื้อสีแดงเลย สีแดงสดนะครับนักมวยขึ้นชกทางมุมแดงครับแต่คุณเอไปยืนประกบอยู่แถวๆมุมน้ำเงินไปส่องกล้องมองพี่เลี้ยงว่าสอนอะไรกันบ้าง
ดูล็อกดูล็อก
ดูล็อกดูล็อก
ดูล็อกเอาดูการขยับครับ แพ้ชนะก็ต้องไปว่ากันที่ยก4ยก5ท่านผู้ชมทางบ้านติดตามชมแล้วก็ค่อยๆดูแล้วก็ค่อยๆพิจารณาว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับช่วยกันให้คะแนนไปด้วยครับกับมวยคู่นี้
ครับมวยศึกวันทรงชัย 11 นะครับขึ้นบนเวทีแล้วต้องชกนะครับต้องออกอาวุธกันให้มากนะครับ
อ้าว
มวยตู้ถ้าขึ้นมายืนจดๆจ้องๆครับ
ก่อนการชกทีมงานก็มีการกำชับ ขึ้นไปต้องเตะต้องต่อยอาวุธต้องออกถึงจะมีคะแนน
ครับ
แต่ขึ้นไปเต้นไม่ออกอาวุธแล้วคะแนนไม่มีนี่ค่านิยมของโอ้โหเจอหมัดขวา ไล่แขนตีเข่าไม่ใช่เข่านะแต่ว่าวันนี้มาสู้ในครับ นี่ทางด้าน
วันชนะ
Tepnimit Sitmonchai
เมื่อสักครู่นี้วันชนะครับเข่าจิกหน้าขาไปแล้ววางด้วยแข้งขวาตามจังหวะจากแม่จะเอาอีกทีจะซ้ำรอยเดิมไม่ได้ เทพนิมิตนั้นรู้แก้วซะแล้ว ค่อยๆสืบเข้ามาครับต่างฝ่ายต่างยังปักหลักกันอยู่กลางเวที
และธรรมดาต่อยทุกครั้งทุกครั้งนี่จะไม่ถอยหลังนะ
ใช่วันนี้
เอาวันนี้ตั้งรับวันนี้ตั้งรับสงสัยจะมาเกมฝีมือ จริงๆแล้วเจ้าตัวเนี่ยเป็นมวยหมัดหมดยกที่สอง
เนี่ยพี่แป๊บเดียวตัวแตก
พ่อเขาบอกคุณพ่อลูกชายแสงเทียนน้อยนะเมื่อสักครู่เนี้ย
ใช่คนหนึ่งเขาบอกว่าอ้วนปาฏิหาริย์
มันปฏิหารไม่ใช่ปฏิหารอย่างเดียวนะแถมพูดเก่งต่างหาก
ใช่อีกคนหนึ่งเขาบอกหมูอมตะ
<laughs> เอาเดี๋ยวติดตามชม
ชีวิตนี้จะไม่ผอมแล้ว
คู่ต่อไปนะสนุกแน่นอนครับเอาลุ้นเกมกันต่อครับบนเวทีครับในยกที่3
ครับเอาละครับเริ่มต้นขึ้นมานี่ถือว่าสนุกเลยทีเดียวครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเครื่องดื่มซันสปาครับขอบคุณที่แผ่นสีเขียวนิตยสารในเครือมีดีอัปเกรดวิตามินมโนโปวิทเบนซ์ทองหล่อคุณวสันต์โพธิพิพานนท์แด็กซินประเทศไทยแด็กซินคือหลินจือหลินจือคือแด็กซินและขอบคุณนะเฉลิมสุนันทการกิจจากบริษัทดิงโก้ประเทศไทย13 เหรียญคุณสมชายแจกเหมือนเดิมครับบัตรรับประทานอาหาร 5,000 บาท
เอาละครับนี่แหละครับมวยที่ศึกทรงชัย11ดีพอทุกวันเสาร์ขึ้นมาเปิดเกมตั้งแต่คู่แรกเลยโอ้โหบรรดาพี่น้องแฟนมวยเฮียเสงฉีแดงเฮียแสงชีน้ำเงินมากันเพียบครับมากันเต็มเวทีมวยกรุงเทพตือหูฉลามอย่างนี้เป็นยังไง อุดพนัทอย่างนี้พันมหาชัยโอ้โหขาใหญ่ๆมารวมกันที่เวทีมวยกรุงเทพทั้งสิ้นนะครับ
ครับ ตอนนี้นี่เกมบนเวทีวันชนะต้องเปิดเกมเร่งแล้วครับ ขยับเข้าไปเดินวางขวาได้ดีนะครับหลายจังหวะเจอซ้ายของเทพนิมิตเข้าไปวันชนะเดินต่อ ซ้ายไม่ถึงครับขวาคืนได้ วันชนะขยับเข้าไปจิ้มหมัดขวาต่อยขวาเตะขวามีต่อยขวาสลับที ล็อกในล็อกแล้วหมุนหมุนแล้วตีได้ไหมกระชากมาไม่ลงคืนได้ขวาครับวันชนะ
อ้าว โอ้โหโอ้โหนี่อันตรายอันตรายครับออกตั้งหมัดมีแข้งซ้ายมาเสริม
อาจจะวัดกันที่
วันนี้ มีการพัฒนาตั้งรับจะมาเป็นมวยฝีมือใช่ไหมไม่สนครับเดินบุกเดินเบียดเดินชนแล้วครับทางด้านวันชนะ
จะ อันนี้จะบอกว่าจะมารอลุ้นกันถึงยก4ยก5นี่ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าหมัดอย่างนี้แข้งอย่างนี้มีโอกาสนับน็อกได้ทุกเวลาเหมือนกัน
อันตรายทุกลูก
ครับ
แต่ละเม็ดแต่ละหมัดโอ้โหแข้งซ้ายเสริมเจอหมัดขวาสวนคืนหน้าหงายโอ้โหเล่นกันแบบเจ็บๆครับมวยคู่แรกวันนี้
ครับ นายพินินบอกว่ารางวัลดูเดือด 5,000 บาทพิจารณาตั้งแต่คู่นี้เลยครับ
อ้าว
เอาให้เต็มที่
ต่างฝ่ายต่างโดนต่างฝ่ายต่างแลกเน้นที่วงในครับว่าจะเกาะติดคิดตังหรือไม่ครับทางด้านวันชนะ
วันชนะพยายามจะลงล่างเจอศอกซ้ายเทพนิมิตขวาอัดเข้าไปครับเทพนิมิตวันชนะเตะขวาคืนโอ้แม่คู่นี้นี่ต้องบอกว่าหัวใจนี่เต็มร้อยจริงๆครับทั้งคู่
มวยอย่างนี้นี่นะถ้าซ้อมไม่ดีกินไม่ถึงนะเรียบร้อยทันทีพละกำลังต้องคงเส้นคงวาครับท่านผู้ชม
แต่ไม่ต้องห่วง ครับฝ่ายหนึ่งนี่ของสารวัตรมนชัยกินดีอยู่ดีอีกฝ่ายหนึ่งของเสี่ยก๊กอ้าวบวกขวาบวกครับ วันชนะจิ้มขวาเตะขวาจิ้มขวาอัดเข้าไปทีเข้ากกหู
แม่วันนี้ โอ้โหเบียดตลอดครับวันชนะ ไม่มีการถอยไม่มีการหนีครับอาวุธมีอะไรสาดใส่ทุกอย่างครับที่มาถึงยกที่3แล้วนะครับ
เทพนิมิต
ตั้งรับคอยรอแข้งซ้ายคอยโต้ขยับขยับแล้วไปออกหลุดโต้คืนจับเข็นดันไม่ลงครับเกี่ยวขามาแกร่งทั้งคู่ครับท่านผู้ชม
ต้องบอกว่าอาวุธนี่มันทันกันจริงๆครับทั้งวันชนะทั้งเทพนิมิต วันชนะขยับเดิน เดินขวาไม่ถึงเจอซ้ายเข้าไปเกี่ยวล่างแม่เกี่ยวเชือกไว้นิดหนึ่งครับเทพนิมิต
เกี่ยวเชือกไม่พอนะขาขวามาเกี่ยวคออีกด้วยนะครับนี่คือเทพนิมิต
ไม่งั้นนี่
เอาละครับหมดยกครับหมดยกที่3
ดูภาพช้ากันก่อนครับยกที่ผ่านมาถือว่าเป็นยกที่ใส่กันเสียวเหมือนกันเดี่ยวศอกสั้นโอ้โห แลกกันเต็มที่ครับทั้งวันชนะทั้งเทพนิมิต โอ้โห วันนี้ ใส่กันเต็มที่ครับ วันนี้เวทีมวยกรุงเทพนะครับได้มีโอกาสต้อนรับท่านนายกเทศมนตรีตำบลดอนชิมพีอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับคุณเปี่ยมกำโกมลโสพลคุณพินิจนะครับนั่งอยู่ข้างๆคุณเจริญแก้วยอดล่าวันนี้ให้เกียรติเดินทางมาเยี่ยมเวทีมวยกรุงเทพนะครับแล้วก็นำของดีมาด้วยคุณชันชัย
อ๋อ
ของดีของดี
บารมีเปี่ยมทรัพย์ หมายถึงอะไร
โอ้โหหมายถึงว่ารวยรวยรวย
อ๋อองค์พ่อจตุคาม
เดี๋ยวมีรายละเอียดแจ้งให้ทราบวันนี้ต้องขอขอบคุณยาแก้ไออาปาเช่ครับขอบคุณ13เหรียญพระราม9จากสุวรรณภูมิแป๊บเดียวนะครับขอบคุณไดฟิลินบรรเทาอาการปวดอักเสบเครื่องดื่มสมุนไพรจีนเจ้งเซียงเพ็ง นิตยสารคิวทองและโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปลงสีฟันคู่ครับ
ลุ้นเกมความมันกันต่อครับท่านผู้ชมในยกที่โอ้ยงัดอัปคัดด้วยหมัดขวาตามด้วยแข้งซ้ายครับลำตัวเดินเข้าไปรับครับยิ่งโดนยิ่งเดิน หัวใจเยี่ยมยอดการฟิตซ้อมกินดีจู้ดีครับวันชนะเน้นที่วงในพยายามจะล็อกปีกล็อกเอวพลิกเหลี่ยมหักเหหันหลังหันข้างหันไปดูกระเทืองอย่างนี้ไม่ดีแน่
แต่มันหักไม่ลงนี่สิครับเทพนิมิตยังถือว่ามาแข็งอยู่ วันชนะเดินมาเจอซ้ายหนึ่งครั้ง เทพนิมิตล็อกในวันชนะขึ้นเข่าไล่แขนเทพนิมิตขวาวันชนะก็ขวาเหมือนกันวันชนะขวาอุ้ยไปอีกนิดนึง ทีต่อทีครับซ้ายกับขวานี่มวยอย่างนี้ต้องชิงจังหวะต้องแลกกันตลอด
ต่อยแล้วมันสนุกตื่นเต้นครับนี่เป็นครับคุณภาพยี่ห้อของศึกวันทรงชัยโดยโปรโมเตอร์ของท่านครับทรงชัยรัตนสุบรรณจัดกันทุกวันเสาร์ครับถ่ายทอดช่อง 11 ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ติดตามชมรายการมวยทีวีไม่เป็นสองรองใครอีกรายการหนึ่งครับท่านผู้ชม
ครับจะตั้งรับมากไปหรือเปล่าครับเทพนิมิตวันชนะนี่ชิงเปิดเกมเดินตลอด เทพนิมิตรอจังหวะซ้ายของเทพนิมิตนี่ ก็ถือว่าทำงานได้ดีเลยครับแต่ว่าวันชนะนี่ขยันเหลือเกิน ขยับชิงเขาเป็นฝ่ายเดินขวานำเข้าไปเจอซ้ายเทพนิมิตวันชนะเกี่ยวเทพนิมิตแม่ล็อกไว้นิดนึงครับติดเชือกกรรมการต้องดูนิดนึง ชนะล็อกในปล้ำตี
ไม่มีการปิดเกมนะครับถึงแม้วันนี้แข้งซ้ายของเทพนิมิตจะทำได้ดีแต่ว่าเกมของวันชนะยังไม่หยุดครับเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าหามีแข้งขวาคอยสาดติดในล็อกปีกรัดเอวรัดไม่ได้ไล่แขนตีด้วยเข่าขวาว่ากันด้วยครับตอนนี้เป็นช่วงของวินาทีสำคัญครับท่านผู้ชม
เอาละครับล็อกแล้วบีบแล้วหันแล้วจะลงไม่ลงยังคากันอยู่ยังแข็งกันอยู่ วันชนะครับเดินต่อเทพนิมิตจะว่ายังไงจะ ปักหลักอยู่กลางเวทีบีบวันชนะเหมือนกันไม่ยอมให้เดินได้ถนัด
ใน ช่วงปลายยก 4 เหลืออีก1 นาทีครับนาทีที่สำคัญมากๆครับมวยคู่นี้ครับหลุดแล้วหลุดโต้ด้วยแข้งซ้ายลำตัวติดมายกแม่ทุ่มเทเสียหลักหักล้มเปิดเกมทีมงานเฮียโก้น้ำเงินสั่งให้เดินต้องเดินแข้งซ้ายรับโต้ด้วยแข้งขวาหลุดเอาละครับเป็นช่วงของชิงเหลี่ยมชิงจังหวะชิงกันเข้าป้ายครับในช่วงนี้เอาขยับเหลือครึ่งนาทีเอาดูใครได้สวยแข้งซ้ายสาดวันชนะขยับหลอกออกไม่ออกออกไม่ออกขยับไม่ออกออกหลอกไปเรื่อยไล่มาแข้งขวาติดบัง
เดินแล้วต้องออกครับเดินแล้วต้องชิงออกด้วยขวาติดวืดไปนิดหนึ่งเทพนิมิตเตะซ้ายต่อยซ้ายล็อกล่างล็อกแล้วรับไว้ ชนะว่ายังไงเทพนิมิตพยายามจะยกเทจับยังไม่ลงครับแต่ยังถือว่าแข็งกันทั้งคู่ วันชนะเดินต่อ เทพนิมิตรอจังหวะดันบักวางซ้าย วันชนะแทงขวาแทงซ้ายได้ครับสองดอกนี่ได้ เดินเข้าไปเทพนิมิตสลัดขาหมดยกที่สี่ ตามน้ำไปดอกนี้ทีหนึ่ง หมดยกครับหมดยก
ชมยกสุดท้าย แม่วันนี้เทพนิมิต ศิษย์มนชัยนั้นมาแกร่งทั่วตัวครับ หักยังไงก็ไม่ล้มไม่ลง วันชนะนั้น ก็ลุยเต็มที่นะ
ต่อยกันแบบนี้นะอาจารย์นะผมว่าในเวทีมวยกรุงเทพตอนนี้มันแอร์มันเย็นเย็นแต่พอชกเสร็จอาจจะมีคนฝนตกในเสื้อร้อนระอุไปหมดแน่ในมวยคู่แรกนะ
แล้วเป็นไง มีโอกาส โอ้โหต้อง
เบียดกันมาตลอด4ยกก็ต้องมากินกันในยกสุดท้ายนะครับ
ครับ
นี่เป็นสนุกเกอร์ก็ต้องบอกว่าชิงดำนะดอกนี้
ชิงดำนะวันนี้ต้องขอขอบคุณปุ๋ยซุปเปอร์เทอร์โบครับขอบคุณแอนตาซินชนิดเม็ดแบรนด้า500ทวินสเปเชียลยาผงยาแผ่นตาเสือ11ตัวยากระแสเส้นตราหัวเสือยาขมชนิดเม็ดยาเม็ดฟ้าทลายโจรตราใบห่อโดยนะฮะประสิทธิ์อัครประชาเย็นเตร็กโทน้ำเครื่องเสียงลำโพงอบอ้อมยาดมตราโป๊ยเซียนพิมพ์เสน้ำตราโป๊ยเซียนยาเยบายวุฒวาปรับใบวุฒมาเกร็ดพร้อมทั้งยาหม่องสมุนไพรโพดาวครับ
นี่คือยี่ห้อของศึกวันทรงชัยครับโดยโปรโมเตอร์ของท่านโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณผ่านไป4ยกยังหาผู้ชนะไม่เจอครับเป็น 3 นาทีแห่งการหาผู้ชนะกับมวยคู่แรกในวันนี้
ครับ ก็ต้องมาลุ้นกันยกสุดท้ายนะถึงตรงนี้เอาละครับเทพนิมิต ไม่ถอยเหมือนกันครับมาถึงตรงนี้แล้ว ขยับวางซ้าย วันชนะตอนนี้เตะขวาต่อยขวา วันชนะในจ่าแจ้งเทพนิมิตซ้ายซ้ายได้ครับวันชนะแทงขวาได้เหมือนกัน ล็อกในเทพนิมิตล็อกแขนไว้วันชนะแทงขวาเทพนิมิตเข้าขวาด้วยพลิกแทง
ต้อง บอกกันว่าดูดีๆครับท่านผู้ชมครับ ใครทำดีผู้ที่ทำดีชนะครับกับยกนี้นะครับ โดยเฉพาะกรรมการของเวทีมวยกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นบุญช่วยนครนายกเริงสิงห์สิงห์ป่าศักดิ์ นี่วีรพงษ์แก้วจันทร์พงศักดิ์เป็นละม่อมวันนี้ร่วมกับเวทีของเวทีมวยราชดำเนินครับ
ครับ
ณรงค์รวมจิตและยังอีกหลายๆท่านนะครับดูครับเป็นช่วงของวินาทีสำคัญจริงๆครับท่านผู้ชม
นี่ต้องบอกว่าเกมนี้เบียดครับเพราะว่ายกสุดท้ายมาถึงตรงนี้นี่เหมือนกับต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจเหมือนกัน
มั่นใจทั้งสองฝ่าย
ครับ
แต่ว่าคนที่จะมั่นใจให้ใครชนะคือกรรมการครับ นาทีสำคัญมากมีการลูกตีกลอง ร้องเป่าว่าเอ้ยคะแนนนำ คิดเองนะ
ใช่
เขาคิดเองแต่ว่าใครจะนำใครจะชนะต้องอยู่ที่กรรมการครับ
เกมแบบนี้นะครับสร้างความหนักอกหนักใจให้กรรมการไม่น้อยเลยทีเดียว เอาละ
กรรมการ บอกว่าชกสิชกสินี่คือกรรมการนรงค์สิงห์ บางครั้งเนี่ยมวยมันก้ำกึ่งก้ำกึ่งเนี่ยกรรมการก็ต้องสั่งชก
ครับ
ขึ้นมาต้องเตะต้องต่อยอาวุธต้องออก แม่ทำท่าจะให้เดือดแล้วนะอาจารย์
นั่นน่ะสิ
เอาอีกหน่อยนึงนิดหนึ่ง2 นาที โอ้โห
แต่เวลา
ตอนนี้
มวยเรายังเหลืออีกหลายคู่
สถานการณ์บนล็อกตอนนี้ปั่นป่วนไปหมดกรรมการวรงค์สิงห์ต้องออกอาวุธสิให้ได้จะทำให้เห็นจึงจะต้องเป็นผู้ชนะแข้งข่วาสาดติดบังโต้ไม่โต้โต้ไม่โต้ที่นิมิตตั้งรับรอโยกขยับขยับกันออกไม่ออกไม่ออกอีกเหมือนเดิมเอาละครับ
อ๋อ ครับ นี วางแข้งขวาก่อน
อย่างนี้เขาเรียกว่าสร้างความหนักใจให้กับทางด้านกรรมการแข้งขวาถูกโต้ด้วยซ้ายเดินโต้คืนเฮฮาเฮโลโลซาลาพาเฮฮากันทั่วเวทีมวยกรุงเทพมั่นใจทั้งสองฝ่ายกรรมการเท่านั้นครับเป็นผู้ชี้ขาดให้ใครชนะ
แม่เกมนี่
เอาละครับตรงนี้ครับบอกกันไม่ได้ว่าใครเหนือใคร
ครับ
ใครจะเป็นผู้ชนะอยู่ที่กรรมการเท่านั้นเป็นผู้ตัดสินครับกับมวยคู่แรกในวันนี้เข้าสู่ช่วง
ครับ
20 วินาทีสุดท้ายครับท่านผู้ชมตีเร่งกองรัว
แต่ต้องบอกว่าเกมนี้มันบีบหัวใจครับ อาจจะไม่ ถึงกับว่าร้อนแรงหรือว่าดูเดือดเลือดพล่านขนาดหนักแต่ว่าต้องบอกว่าเป็นเกมที่คู่ขี้สูสีแล้วก็บีบหัวใจ
โอ้โหดูครับสถานการณ์มันปั่นป่วนไปหมดครับเวลานี้ที่เวทีมวยกรุงเทพนี่แหละครับยี่ห้อของศึกวันทรงชัยมันจะเป็นอย่างนี้บ่อยครั้งเกือบทุกๆคู่ครับจบยกสุดท้าย ใครคือผู้ชนะของมวยคู่นี้รอกันสักครู่กรรมการรณสิงห์ เดินมารับคะแนนจากท่านที่สองท่านที่สองนี่คือกรรมการพงศักดิ์ไปละม่อม มาถึงท่านที่สามกรรมการวีรพงษ์แก้วจันทร์แล้วก็หันไปให้กับผู้ชนะคือฝ่ายแดงลูกนิมิต
เทพนิมิต
เทพนิมิตศิษย์มนชัยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนน
พักสักครู่ครับ